ล่าเรื่องเล่าชุดลึกลับแดนเหนือวันนี้ขอเสนอเรื่องราวอันเป็นที่มาของ เจดีย์ขาว เจดีย์ขาวหรือที่เรียกกันอีกนามหนึ่งว่าเจดีย์กิ่วนั้นตั้งอยู่ใจกลางถนนปัจจุบันกลายเป็นวงเวียนให้รถวนรอบอยู่ตรงบริเวณหัวมุมถนนข้างๆเทศบาลนครเชียงใหม่ใกล้กับสถานกงสุลอเมริกาส่วนอีกฝั่งหนึ่งนั้นติดกับแม่น้ำปิง สาเหตุที่ชาวล้านนามักจะเรียกเจดีย์ขาวว่าเจดีย์กิ่วนั้นก็เนื่องมาจากบริเวณชั้นตรงกลางของเจดีย์จะมีลักษณะคอดเป็นกิ่วเข้าไปนั่นเอง ตามตำนานเล่าประวัติของเจดีย์ขาวเอาไว้ว่าในสมัยโบราณกาลพม่าได้ยกกองทัพมาประชิดเมืองเชียงใหม่เพื่อต้องการยึดเมืองเชียงใหม่ไว้เป็นประเทศราช ในการนี้ทางฝ่ายพม่าได้ท้าพนันดำน้ำแข่งกันระหว่างไทยกับพม่าขึ้นเนื่องจากพม่าเชื่อว่าคนเชียงใหม่นั้นไม่มีใครดำน้ำเก่งเพราะเชียงใหม่ตั้งอยู่ในภูมิประเทศที่เป็นที่ดอนคนเชียงใหม่จึงไม่ค่อยชำนาญในเรื่องทางน้ำนัก ด้วยในการแข่งขันดำน้ำในครั้งนี้มีเมืองเชียงใหม่เป็นเดิมพันหากใครขึ้นจากน้ำปิงก่อนก็ถือว่าเป็นฝ่ายแพ้และถ้าหากไทยแพ้พม่าก็จะยึดเอาเมืองเชียงใหม่มาเป็นเมืองขึ้นเสียแต่ถ้าหากไทยเป็นฝ่ายชนะพม่าก็จะยอมยกทัพกลับไปแต่โดยดี จากนั้นฝ่ายพม่าก็ให้ฝ่ายไทยเป่าประกาศหาชาวเชียงใหม่ที่ดำน้ำเก่งๆมาแข่งขันกับพม่าโดยให้เวลาเสาะหาเป็นเวลา3 วัน เจ้าเมืองเชียงใหม่ก็ออกประกาศรับสมัครหาคนที่จะมาเป็นตัวแทนมาแข่งขันกับฝ่ายข้าศึกในทันที แต่ทว่าเมื่อครบเวลา3 วันแล้วก็ยังไม่มีใครมาอาสาเลยสักคนในที่สุดเจ้าเมืองเชียงใหม่ก็เห็นทีว่าจะต้องเสียเมืองให้แก่พม่าแล้วในคราวนี้ แต่ในขณะนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งซึ่งมีนามว่าปู่เปียงเข้ามารับขันอาสาประลองดำน้ำครั้งสำคัญนี้ทั้งที่ตัวแกเองก็ดำน้ำไม่ค่อยเก่งเอาเสียเลย เมื่อถึงเวลาการแข่งขันที่บริเวณริมน้ำปิงตัวแทนของทั้งสองฝ่ายต่างก็ดำลงไปในน้ำพร้อมๆกันและเมื่อเวลาผ่านไปได้พักใหญ่ๆฝ่ายข้าศึกก็โผล่ขึ้นมาก่อนจึงถือว่าเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ และพม่าก็ได้ยกทัพกลับไปตามข้อตกลงที่ว่ากันเอาไว้ ฝ่ายทางด้านของปู่เปียงนั้นหลังจากที่ดำน้ำลงไปเป็นเวลานานมากแล้วก็ไม่ยอมโผล่ขึ้นมาจากน้ำสักทีท่านเจ้าเมืองจึงให้คนดำน้ำตามลงไปดู ปรากฏว่าปู่เปียงได้ใช้ผ้าขาวม้าผูกตนเองติดไว้กับเสาหลักใต้น้ำตายไปเสียแล้ว และด้วยวีรกรรมในครั้งนี้ของปู่เปียงทำให้เจ้าเมืองเชียงใหม่ได้สร้างเจดีย์ขาวขึ้นในบริเวณริมน้ำแม่ปิงเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความดีของปู่เปียงที่ยอมสละชีวิตของตนเองเพื่อปกป้องบ้านเมืองเอาไว้ ในปัจจุบันหากเรามองเจดีย์ขาวแต่เพียงผิวเผินก็อาจจะเห็นเป็นเพียงแค่เจดีย์ขาวขนาดย่อมๆ ที่เป็นเสมือนวงเวียนกลางถนนเท่านั้น ซึ่งเจดีย์ขาวอันมีลักษณะคล้ายเจดีย์สามเหลี่ยมทรงกลมขนาดกว้าง 6 เมตร และสูง 8 เมตร องค์สถูปโบกปูนไม่มีลวดลายใดๆ ประดับตกแต่งแต่อย่างใด แม้จะตั้งอยู่ในบริเวณที่มีการจราจรหนาแน่น แต่ก็น่าแปลกที่ไม่มีใครกล้าย้ายเจดีย์แห่งนี้ไปที่ไหน จึงนับได้ว่าเรื่องราวของเจดีย์ขาวแห่งนี้ได้ซ่อนเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ ให้ได้จดจำกันว่า ครั้งหนึ่งเคยมีชายผู้หนึ่ง ผู้เป็นวีรบุรุษ ผู้กล้าหาญยอมสละชีพเพื่อบ้านเกิดเมืองนอนด้วยความรักชาติอย่างน่าภาคภูมิใจ เจดีย์ขาวจึงเป็นอนุสรณ์แห่งความดีที่ปรากฏให้เราเห็นมาจนถึงทุกวันนี้ และเรื่องราวเจดีย์ขาวก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แลเอย